สวัสดี <laughs> ทอดไข่มา น้องรินพามาเข้าครัวนะคะ ทุกคนวันนี้ มาพบกันยามมื้อแลง ฝนหากะสิตกเช้าทุกคน มาทอดไข่ อาหารหลักของน้องไอริน <laughs> กินไข่นะคะ ตอกไข่ก่อนนะ ทอดไข่เนาะไอรินเนาะ อุ้ยมีขี้ไก่ด้วยอ่ะ อีวีวีวี ชัวโอเคสามฟองเลย อ่ะคนให้หน่อย
มันที่ไข่
รินคนให้หน่อย <laughs> ใส่เครื่องปรุงก่อนหน่อยนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใส่ซอสด้วยใส่ซอสด้วย ตึ๊ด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 อ่ะพออ่ะคนลูกคน คนให้แหน่ คนให้แหน่แล้วอลิน <laughs> คนละไหม คนดีๆเด้ออย่าเด้อ ทอดไข่เด้อ ทอดไข่แล้วก็จะมาทอดอัน ปลาแห้งเนาะ แล้วก็มีกับข้าวที่ซื้อมาเมื่อเช้านี้ แช่ตู้เย็นไว้สองถุง อันนี้เป็นปลาแห้งนะคะทุกคน โอ้เป็นปลา <laughs> เป็นปลาแห้งที่ก้อยแบบว่าโพสต์ขายอะไรเนาะทุกคนแต่ว่ายังไม่มีใครไม่มีใครซื้อเลยนี่ อันนี้ปลาแห้ง เป็นแต่ว่าก็สิเป็นห่อหนึ่งถุงหนึงอะทุกคนก็ประมาณสิบ กว่าโตนี่แหละเนาะก็ห่อละ ยี่สิบห้าบาทเก้าห้าบาทนั่นเองเผื่อว่าพี่น้องท่านใดแบบอยากกินเนาะอยากกิน ทอดกินกับอันตำบักหุ่งกินกับ อันพวกตำๆอ่ะสิแซ่บนะทุกคนนะ บ่ได้เค็มเนาะ มันสิแบบ ออกหวานๆจักหน่อยนึงบ่บ่ได้ถึงกับว่าหวานนะนะพอดีกินบ่ได้เค็มแห้งเนาะ ถ้าอยากถ้าพี่น้องอยากกินปลาแห้งก็ สั่งกับก้อยได้เด้อทุกคนห่อละยี่สิบห้าบาทเนาะ อ่ะคนได้ยัง
จำได้แล้ว
คนได้แล้วแม่เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก่อน ปีบนี่กระทะได้กระทะมาใหม่ เนาะไอรินเนาะ กดคำว่าผัด เบาอ่ะแม่ช่วยคนเนาะ ตึ๊บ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 นี่ ดีนะกระทะอันนี้ก็ดีแน่น้อยนึงเพราะว่ามันบ่ต้องใส่น้ำมันหลายก็ได้เนาะ อุ้ยเฮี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 ย <laughs> คนแฮงโอ้ยอย่าเฮ็ดแฮงติไหลละก็ได้เอ็ดค่อยๆเอ็ดค่อยๆแม่บ่ได้ว่าแม่บ่ได้ว่า <laughs> อิหยัง <laughs> อิหยังแนมเบิ่งหน้าค่อยจับหน้าแนมเบิ่งหน้าแม่ มาได้แล้วลูกมาแม่สิทอดแล้วเด้อ พอไอรินยังบ่ทันได้มาแต่เฮ็ดงานนะทุกคน อ่ะพอแล้วลูกพอแล้ว ใส่น้ำมันด้วยนี่ใส่น้ำมันลงไปใน หม้อทอดไข่นี่ใส่จักหน่อย พอแบบ มีรสชาติหอมๆนี่โอ้ โอ้ย <laughs> เกือบขาตั้งกล้องล้ม ช่วงนั้นก้อยบ่ได้อันอุ้ยไอรินยับออกเด้น้ำมันสิเต็มใส่ ช่วงนั้นก้อยบ่ค่อยได้ถ่ายทุกคนเพราะว่าก้อยบ่มีขาตั้งกล้องบ่มีคนถ่ายให้เนาะเพราะว่าขาตั้งกล้องก้อยมัน มันหัก <laughs> พอน้องไอรินเอาไปซ่อมให้ ได้แล้ววันนี้ บ่มีขาตั้งมือถือหั้นนะมันก็หักเนาะ มัน มันซื้อมาโดนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หม้อ
ก็เลยหักก็ซื้อแบบ อัน
จะทอดไข่
เท่าใดวะอ่ะอยากทอดไข่ไอรินทอดไข่ก็ซื้อมาอันละแบบบ่แพงปานใดนะอันละ หกสิบเจ็ดสิบบาทนะ
หนูทอดไข่
นี่ไงทอดอยู่นี่ไง
หนูทอดไข่
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออเออ
ตกได้ลูกตกได้
เออทอดทอดทอด
มันตกได้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เป็นหยังอ่ะลงมา
ทอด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 
มันฮ้อนมันฮ้อนแล้ว เอาลูกก็ได้ ไอรินเป็นหยัง โอ้ย อยากทอดไข่บ่เนี่ยเอ้า โอ้ยลูกเอ้ย ทอดจังไดมันสิฮ้อนมันสิลวกมือให้แม่เทเองอีลาซอยแม่แล้ว โอ้ยให้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ ฮะ ให้ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้ให้อีหยังเด้ เวลามีเด็กน้อยขี้ให้เด้อมื้อนี้เห็นเด้ เฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะมาไว้มาไว้อีลาอยากทอดไข่ซอยแม่บ่ มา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  มาทอดมาไว้แม่กะย่านอีลาถึกฮ้อนหั่นเด้แม่ก็ทอกลงไปใส่เองเนาะ อีลายังเฮ็ดบ่ได้เลยด่าลูก เอาเอาเอา โอ้อ่ะเอาคนคนอ่ะคนนี่เอา อืม เฮ้ย อยากทอดไข่ร้องไห้เนาะร้องไห้อยากทอดไข่เนาะ เพิ่นอยากทอดลงไปใส่หม้อให้ก้อยเองอะทุกคนแต่ว่า มันฮ้อนเด้ก้อยก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นก็มาให้อยาก ทอดนะ
ร้อน ร้อน
ลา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 เฮ็ดหยังดอก โอ้สาวน้อยก็ให้เนาะ สาวน้อยก็ให้แบบอยากทอดไข่นำ <laughs> มันฮ้อนเนาะข้อยก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็มาให้อยากเฮ็ด ไอริน ระวังตกนะลูก แล้วปีนหยังก็ฮะ แล้วปีนหยังอยู่นั่นไอริน รถ ไปซื้อมื้องานแข่งเรือนะทุกคน คันละแปดสิบบาท มาแกะออกมาแหละเออแกะออกมาท้ายแตกหน่อยนึงหน่อยเลยเนาะ มันบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันอยู่ในถุง เอ้ย โอ้ได้รถคันใหญ่กว่าเดิมเนาะ อืมขนของเด้อขนของ <laughs> ฮ้อนเนาะไอรินเนาะ ฝนตกหากะเซาไหมแต่ก็ฮ้อนขนาด กับข้าวมื้อนี้เนาะทุกคน <laughs> ไข่เจียวผัดวุ้นเส้น ผัดเผ็ดปลาดุกทอดปลาแห้งเนาะทุกคน <laughs> เกือบไหม้ก็ทอด ก็ทอดเกือบไหม้ ตอนอยู่ในหม้อมันคือยังแบบเหลืองๆ พอเอาขึ้นมาแล้วมันเลยเกือบไหม้ทุกคน นี่จ๋า ดูหน่อยดูแม่หน่อย เอา มัวแต่ดูเอากินข้าวกับน้องไอรินเด้อ <laughs> น้องไอรินได้อะไรกินวันนี้ทอดไข่ผัดวุ้นเส้น แก้วมังกรว้ายเอาให้จิ้มไข่ไม่ได้กินแต่ช้อน เอาไข่จิ้มกินลูก เอา เอาไข่นี่ไข่นี่ไม่รู้จักวิธีกินใช่ไหมเนี่ยเอาไข่จิ้มนี่จิ้มช้อนแล้วก็กินอร่อยค่ะ กับซอสมะเขือเนี่ย กินเชียวลูก น้องไอรินกินข้าวก่อนพ่อ พอพอน้องไอรินยังไม่ทันมาทุกคน ไอรินกินข้าวจ้ะลูก อืม นี่กินเส้นด้วยนี่ หยิบกินแล้วนี่ เส้นอร่อยมีเห็ดด้วยเห็นไหม อ่ามีแครอทด้วยนี่นี่เห็ดนี่ กินนะอ่านี่ <laughs> เนี่ยเห็ดดำๆ อ่ากินโอ้ อร่อย อร่อยมากเลยอลินเนาะ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว พ่อยังบ่มา พ่อทำงานอยู่เนาะ นี่แครอทนี่ อ่ากินแครอทด้วย <laughs> นี่ดูตรงนี้หน่อยนี่นี่อยู่พี่น้องนี่เห็นไหมเออพี่น้องกินข้าวกับไอรินเด้อ ยำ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  <laughs> แซ่บบ่ เอาซ้อนตักเอาก็ได้ อันนี้เอาส้อมตักเอาจะได้กิน เอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ย แซ่บเลยเนาะ ถาด <laughs> พอน้องอลินมาจากโรงเรียนทุกคน <laughs> มันหลายเนาะ
ฮะฝนตก
ฮะ ไหน โอ้ ฝนตก ฝนตกแห้งอีหลีมื้อนี้เนาะ ไอรินเนาะ ฟ้าดังพร้อม <laughs>
กินเจ้าดู
โอ้ย ไอรินกินเต้าอยู่ นอน นอนกลางวันนอนดูดเต้า ฟ้าร้องปังแว่ง ไอรินตกใจสะดุ้งเลยเนาะ ย่านบ่
ย่าง
ย่าน <laughs> มากินมากิน แต่ก้อยท่าพ่อน้องไอรินมายังกินพร้อมกับพ่อน้องไอริน ท่าพ่อไอรินก่อน ให้ไอรินกินก่อน ย่านไอรินหิวข้าวแห้งเนาะ หิวข้าวแห้งบ่ หิวแห้งบ่ ช่วงสิบ่หิวแห้งดอก นี่กินนู่นกินนี่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็กินนม เดี๋ยวก็กินผลไม้ เดี๋ยวก็กินอีหยังเพิ่น เนาะ อ่ะกินนะ กินเส้นด้วยลูก กินเส้น กินแครอทด้วยลูก กินไข่ด้วยเนาะ อืม กินไข่ด้วย ไข่ที่ไอรินทำ เอ้ย สั้นแหละ อันสั้นแหละ โอ
มีแก้วมังกรด้วย
้ โอ้กินแก้วมังกรด้วย โอ้ของมาก เมื่อเช้านี้พ่อซื้อมาให้เนาะ พ่อไปตลาด <laughs> พ่อไปตลาดตอนเช้า พ่อเลยซื้อมาให้ พ่อไปซื้อกับข้าว แล้วพ่อก็ซื้อไอ้ผลไม้มาให้ลูกด้วย ไอรินเห็น ไอรินก็ดีใจบอก โอ้ พ่อซื้อมาให้ไอรินนะนี่ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะ ฮะ อ่ะกินเส้นด้วยลูก กินเส้นด้วยนี่ เส้นกับแครอทนี่ลูก นี่แครอทอ่ะ อ้ำ ข้าวก็มีเลยเนาะ อืม ไผ่ขี้ให้ ไผ่ขี้ให้อยากทอดไข่ ฮะ
ไม่ใช่
ไอรินขี้ให้ <laughs> ลินให้ ลินให้ทอดไข่ อยากทอดไข่กับแม่ แม่เนาะ รู้จักของมันฮ้อน ฮะ มันฮ้อนเด้ ไข่ก็ยังสุกเลย มือคนกับสุกคือกันเด้ เข้าใจปะ ว้าย
จริงจริงๆมันก็ร้อนได้
โอ้ยลินตกใจแล้วลูก แมว แมวมันกัดกัน ต้องย่านลูก ต้องย่าน ดูตรงๆสิทำไมตาเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> กินข้าวน้ำ กินข้าวน้ำ กินย่ำย่ำย่ำเลยเนาะ อือหือ แต่แซ่บคักเนาะ นี่กินอันนี้ด้วยนี่กินเส้นด้วยนี่ กินเส้นเนอะโอ้มากินเส้นเลยบัดนี้ กินแต่มังกรบัดนี้ เคี้ยวแน่ลูกเคี้ยวแน่ เคี้ยวนำเด้อบ่แม่นบ่เคี้ยวเด้ กินเก่งขนาดมักไหมเพิ่น <coughs> เอามือเข้าหูดัง เอามือเข้าหูดังไงอ่ะสบาย
จิ้ว
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อน สบายดี เอาไว้เจอกันใหม่มื้อหน้านะทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี สวัสดีค่ะแหนมเบิ้งแมวมันกัดกันทุกคน <laughs> กัดกันอยู่ข้างนั้นบ๊ายบายแล้วทุกคน ไอรินบ๊ายบาย
ยิ้มไม่ได้
อ่าอย่าลืม
ยิ้มไม่ก่อนหมอได้
อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องไอรินด้วยนะคะอุ้ยพ่อมาแล้ว
วิตาจะจุด
กตึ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 กโอ้ดีใจดีใจโอ้ดีใจพ่อมา โอ้
ตันหัว
คันหัว เพิ่นดีใจพ่อเพิ่นมา เอ้า
อ๋อ
ฮะ
ไปก่อน
โอ้ ดีใจพ่อมา ใจโยนะ โย่ <laughs> ไงพ่อมาแล้ว
ไข่กินไข่บอ อ๋อเรามีไข่
เอ้ย
ไข่เจไข่
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
โอ้
<laughs> บ๊ายบายทุกคน